นิวซีแลนด์จัดงานวันชาติ พิธีรำลึกครบรอบการลงนามในเอกสารการก่อตั้งประเทศ หรือสนธิสัญญาไวทังกิ ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ของทุกปี ในปีนี้มีการประท้วงอย่างเงียบๆจากผู้นำชนเผ่าเมารีบางคน
Manu i runga i te rangi o te Kotahitanga.
ต่อเจ้าหน้าที่รัฐบาล ท่ามกลางช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่าง
Arahina ngā ringa.
ชาติพันธุ์มีความ
Ka kuhu.
ตึงเครียด
For God's people to live together in harmony.
ซึ่งคริสโตเฟอร์ ลักซอนนายกรัฐมนตรีไม่ได้เข้าร่วมงาน แม้งานนี้มักจะเป็นงานที่ผู้นำประเทศเข้าร่วมตามธรรมเนียมก็ตาม จึงทำให้บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงา
To commemorate and honour,
ย้อนกลับไป เมื่อ 6 กุมภาพันธ์ 1840 ตัวแทนจากราชวงศ์
but most especially with love. Love for each other.
In Revelations 5 verse 9 it says that the blood of Christ ransomed
อังกฤษและผู้นำชนพื้นเมืองเมา รีได้ลงนามในสนธิสัญญาที่ไว ทังกิ
every culture.
ระหว่างการล่าอาณานิคมนิวซีแลนด์ ส่วนในยุคปัจจุบันการจัดงานวันชาติประจำปีที่บริเวณที่ลงนามในสนธิสัญญา ได้กลายเป็นตัวบ่งชี้สถานะของความร่วมมือระหว่างรัฐบาลและผู้นำเมารี และบางครั้งก็เป็นจุดเริ่มต้นของการประท้วงใหญ่หลายครั้ง มีคำถามตามมามากมายว่าทำไมผู้นำประเทศจึงไม่เข้าร่วมงานวันชาตินี้ ก็เพราะว่าคริสโตเฟอร์ ลักซอน นายกรัฐมนตรี เดินทางไปเข้าร่วมงานที่เกาะใต้ที่โอนุกุมาราเอ ซึ่งเป็นสถานที่ที่หัวหน้าของเกาะใต้ลงนามในสนธิสัญญาหลายเดือนหลังจากนั้น โดยลักซอนยืนยันก่อน งานว่าเป็นเจตนาของเขาที่จะใช้วันชาติในสถานที่ที่ต่างกันในทุกๆปี
Our many beautiful ethnic communities.
และเขาก็ ไม่ใช่ ผู้นำคนแรกที่ทำเช่น
The last 2 years.
นี้
Former Prime Ministers, whether it's been Helen Clark, John Key.
นอกจากนี้เดวิดซีมัวสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งนิวซีแลนด์
To be here with you all today.
และผู้เขียนร่างกฎหมายสนธิสัญญาไวทังกิ ที่จะจำกัดสิทธิของชาวเมารีลงก่อนหน้านี้ ได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ด้วย และเกิดเหตุการณ์ผู้ประท้วงหันหลังให้เขา พร้อมกับเดินเข้าไปใกล้และเอาไมโครโฟนไปจากตัว เขา
To be here with you all today.
ขณะกำลังกล่าวสุนทรพจน์ จนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยต้องมาระงับเหตุการณ์ดังกล่าว
Our many beautiful ethnic communities.